สวัสดีครับวันนี้วันที่26กรกฎาคม2568า 8, เป็นวันที่87ข้าพระเจ้าน,นาธนพันธุ์วงศ์ในลำดับที่2อ6ขอถวายเสียงสวดสาธยะพยระสุภปริยะมนตางๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแดก,กูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติรละลึกได้มีสมาธิจดจ่อในคระพยัญชนะในบทส่วนอย่างตอน,น,น่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทกาพระรัตนตรอรหังสัมมาสัมพุทโธพระกวาพุทธังพระกวันตังอภิวาเทมีสวาขาโตปะกวาตาตัมโมกธรรมังนามามิสุปฏิปันโนพะกวาตสาวกสังสังขังนามามีบทที่สองบทบูชาพระภพริพิณาอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิลังปรินิพุโตหุนีหิตรมาโนทธานิปรมาเหตจติสติยาวัชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังขังสารานาคตูปูเชมิรัตนานตยังธรรมังจารมิโสธินา บทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเวสุอัตตาคาชตุเทวตาสัทธามามนิราชาส,สาูสุทันตุสคาโมกทงังสเคกามีจารุปีสิรีสิขารัตะติจันทาริคีวิมานี ทิเปรันีจักามีธาดุวนาคาหานีเคหาปตุมะหิขีติภูมิมาจยันตุเทวจรัตราวิสจะมียาคคันธันปนาคาทินตตาสันติเกยังมณีวรวจันนาสาตบุมีสุทันตุธรรมสวนรคาโลอยัมปทันตาธรรมสวนรคารูอยัมปทันตาธรรมสวนรคารูอยัมปทันตาปุตติสีบทสวดปุปปภาคาณะมคาณะโมตสสะปะคะวตุอรหันตุสมัสสะปุตสสะนโมตัสสะปะคะวตุอรหันตุสมัสสะปุตสสะนโมตัสสะปะคะวตุอรหันตุสมัสสะปุตสสะ บทที่5้าบทสดใสสรณาคมนาปัตตาพุทธังสารนาคัจฉามิธรรมมาสารนาคัจฉามิสังฆังสารนาคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสารนาคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสารนาคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสารนาคัจฉามิตติยัมปีพุทธังสารนาคัจฉามิตติยัมปีธรรมังสารนาคัจฉามิตติยัมปีสังฆังสารนาคัจฉามิ บทที่หกบสจริาคถนมสานางอันยังพุทมีสานงวรังเอตินัสวัินะสุติมีหตัพพนัตมสานางอันยังทโมมสานางวรังอินัสสัจวัจินะสุติมีหุสัพนัตมสานางอันยังสังคมสาางวรัอตินสจวัินสุติมีหุสัพะบุที่จ็ดบุสูตรตรปตีรตนปนามคถา พุทธังนเมรัตตปุตตะสารีรัจิตตังธรรมังนเมรัตตปุตตะวิสุทธิธารังสังฆังนเมรัตตปุตตะสุสีรัตินติเอตังนเมตีรัตนารัตนานตยะหังสมาสมุตติวัตตะวัตุวิเศษะปุตตะอนโนยานยุตตคคณนยคาวัสสปวัสสะอสุมิตายามหิปิตทะวะสถตติตันติเอกาเมนาตติตารีสามะสมะเวนะโลเกกาาจีจ่ เรียนจะประตูภูตังคำพิรยานมิสยาอตทิตตุนสัตถังวินโยหีปันทิตาชนีหีวิชนะลูปังโลคำหิเกหิจิกัตถจุปรพันียังเกสัจีพุนทูวิธิตังคุณกายตยะนาเมหีเยวาชนะตายสวิสุตตามปีสมุปัสตามนาสิสุทธะปัสสะทานาปุณณสิกานะมะสามุตตามะปุนณภูมัง ทุกขาปมุจฉนะมุขาสารนงคตานังปูชาและหิสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานธสัชีกิริยายุปนิสัยทั้งสัมมาคิสมารสุธนสิทธิยาจักสาธุหิอัตถะอุสัลีหุปเสวนียังปาณิหิจาปิสารนาคามานียังมีวะตัสมะหิตาตีรัตนาสารนาคตัมหอานติงติวังขานันนีสุนัมสัมมนา ปุชีมาจัปิสัตตางสุปัสสันจิตตาสถานุปริจริณยาสถารัตตาจะมุนเนนตตะสุกตีนสุขีภเวมุเติเชนตตะสัจส,สถาปิสวุวตีหนตูโยเจทธรรมวินยามปิปมาณภูโตโรกุตระพิสมัมมยนิขโตสุโพนังกัสสุปนิสยะจ่ายายะอายามปีหนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสะตการู มุติแปะนัมมาค oh ารสิติภัทโยจะคุณมาโมห์มาราปะกันโนสามมาภูตูโสุกตูวิมุตโตมารัสัะปะสาวินิโมจายันโตูาปาปีสีเคมังชนะตังวินเนยังพุทธังวรันตังสีรสา,านัมามิโลกัสสานาภัจจาวินายกันจ่าตันติชจสาติชานะสิทธิหุนตุสัพปันตรายจาจวินาสเมินตุธรรมูตจูโยวิยะตัสาสะสัตตุตัสสีสีโลกัสสาวิสุธทธิมัคขังนิยานิโกธรรมทตัสสะทาลี สตาร์วะหสันติกรโรสุจินโนธรรมาวันตาศีลสานนมามิโมหะปทารางอุปสรรทธาหังสันติชาสาติชนะสิทธิหุนตุสพันตรายาจวินาสมินตุสัทธรรมศีนาสุขาตานุโคโยโลคสาปปุปปกิเรสะเฉตตาสันตุสยาสันตินิโยชโกจะสวาขาตธรรมาวิธิตังคาลติสังขารวัลตังศีลสานนมามิพุทธานพุทธังสมาศิลทิติง ันเตชะสาตติชนะสิทธิโหตุสัพันตรายาจวินาสเมตุปุตติกาบุสโนโมกาอัตถกคตาณโมอรหัตตุสมาสัมพุทธะมหิสิโนนโมอุตมธรรมะสะสวขาตัสสีวตินิทะนโมมหาสัคัสปิวิสุทธสิรทินติโนนโมโอมาตายาลตัสสารตานัตยสสะธุกลางนโมกาโอมกาติตัสตัสสาวัตุยสสะปินโมกาลภพาวินะวิขาจตุปัตวานโมการานุภาวินะ สุวติหหตุสัพปทานโมการสติเชนวิธีมหิหมิติชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสูตรตาเอกาสัมมายังพระกวัสเกสุวิหารติกาปิรวัตตุสมิงมหาวันีมหาตาพิคุสาเคนัสาคิปัญจมเตหิพิคุสเตหิสเิหิวะอรหันเตหิตัสหิจารุกัตตุหิเทวตาเยปุญญินัสันิปติตาหุนติภาควันตังทัสนายพิคุสังขจัตอาคาโคจตุนณสุทาวสกายแกนัง ธิวนาอิตตะหูสีอายังขู่พระาสกิสุวิหารติกาปิราวัตุสมิมาวันณิมหาตาพิคุสังเคนัสสคิมจามติหิพิคุสติหิสปิหิวะอรหันติหิทัสสหิจารุกะทัตตุหิเทวตาญิปุญญาณสันิปติตาหุนติภระขาวตังทัสนายะพิคุสังขจายานุน้มไมยังปีนะภพระาเตนุปัสสังขมืยามาอุปัสสังขมิตวะภระขาตุสันติกิจปจิกาคาตาปสืยามติอาคาโคตาเทวตาสือยามตปินามะปราวาปุริโสสัมมจิตตัาวาปะหังสัมปะภาษาะ วัสสาลิตังวะปะหาสม,มิชียะเอวามีวาสุทาวาสีสุทูเวิสุตระหิตาภะคะวัตตุปุรตุปะโหัขขงสุอาคขโตาติวตาภะคะวันตังอภิวัติตวะเอกามันตังอนงังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะคะวัตโตสติเกอิมาคทัง,างอาภาสิ มหาสมมาโยปวนัสัมินเทวกายะสมาคตาอาขาคำหาอิมังธรรมสัมพยังทักขิตาเยวะอัตปราจิตตสังคันติอาคาโคอาปราติวตาภะกัวตุสันติเกีอิมคาตังอาภาสีตัตตาภิคโวสัมมาหังสูดจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสูดสาระทีวันนิตานิขเหตตวะอิตริยานิลักติปติทติอาคาโคอาปราติวตาภะกัวตุสันติเกีอิมคาตังอาภาสิชิตวะคีรังชิตวะปริสังอัตคีลัง โอหันจะไม่มีชาติจรติสุทธาวิมาลจะคุมาตาสุตันตาสุสุนักติอาคาขัวปาราเทวตาภะกะวัตุสันติเกีมังคตาอาภาสีเยเกจิพุทธังสารนังกตาเสีนติขมิสติอาปายาภูมิปะหายามนุสสังเกหังเทวกายังปริปุลิสันติติอาคาขูภะกะวะพิคุอมัตติสีเยพุญเยนะพิคเวทัสสุโลกาถตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหุนติ ขถาขตังทัศนายพิคุสังขจักยปิติพิขวีอหิสุอติธรรมทานาอรหันตูสมาสัมพุทธะเยสัมปิภะขวันตานาเอตปรมยิวัติวตาสันิปฏิตาอหิสุสิยะตปิไมห์เอตารีอปิติพิขวีพวิสติอนาคาธรรมทานาอรหันตูสมาสัมพุทธะเยสัมปิภะขวันตานาเอตปรมยิวัติวตาสันิปฏิตาพวิสติสิยะตปิไมห์เอตาริ อาจิกิสัมมิปิเคเวเทวคายานังนามันนิกิตายสัมมิปิเคเวเทวคายานังนามันิเยสกิสัมมิปิเคเวเทวคายานังนามันิตังสุตาตาสะตุกะอนัสิกาโรทัพปสิสามิติเอวังพันเตติโคเตปิคูปะกวาโตนันจะโสสูงปะกวาเอทะบู สีโลกะมนุกัสสามิยัตถพุทธมัทสิตาเยสิตาสิลิขัปละภิตาตัสมหิตาปุทโธเสาวรินาลุมาสัมสิบธรรมุนุอุทัตมนาสาสุทธาวิปัสนาวนาเวลาปิญญุปัจเจสนานันตววันิกขปิระวัตวิตตุมัตยิสัทธาสาวกีสัสนิรติเทวกายาภิกาติวิจารณตาปิกาวุติจารัตปมะมกะลงสุตวัปุทษาศาสนาเอสสะปะโมระภูยานะอมนุสสานัทสนะอะเปเกสหามัทสุสหสังอสหัตาลิสตาเอกีสหศาสนะอมนุสสานัทสุ อภิกินันธมาตะคงทิศสสภาผู้นาอาคมนจัจศภาปิญญาญาวิกิตวานัจจคุมาตะตัวมัตยิสัทธาสาวกีศาสนาลติตีวกายาอภิกันตาเทวิชนะทับพิกขวโยบูหังกิตยิสัมิคีรหิยานุปุพะโสตะศาสหัสวายข้าพุ่มมากะปิละวัตถวะอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยศสสิโนโมตมะนาภิกกามุพิกุนังสัมิติงวนาอาสาอาสาหิมาวัตายกาณานันตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยศสสิโนโมตมะนาภิกกามุพิกุนังสัมิติงวนา Satta kila ti saha saya kana na tawane no iti mentu cuti mentu mana mentu ya sasi no api kamu piku mana ite te sola saha saya kana na tawane no iti mentu cuti mentu mana mentu ya sasi no api kamu piku mana esa meta paca sata kana na tawane no iti mentu cuti mentu mana mentu ya sasi no api kamu piku mana kobe lo la chaka ngi kobe pula sani bisana pinjona sata saha sang ya la chaka ngi สุภคะสมิติงวนาปุริมจัติสาราชาตตาลนุปัสสาสติกันขปนังอธิปติมหาราชยศิสิสุปุทธปิตัสสะพะหูอินทนามามหาราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันตุยัสสิโนมุตานาอภิกรรมมพิคุนาสมิติงวนาตะกินันจัติสาราชาลุนโหตปัสสาสติกุมพันนานังอธิปติมหาราชยศิสิสุปุทธปิตัสสะพะหูอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันตุยัสสิโนมุตานาอภิกรรมมพิคุนาสมิติงวนา อจฉิมันจัตทิสังราชาเวรุณปักขปัสสาสตินะคะนังอธิปติมหาราชาญาสจิสปุตตปิทัสสะพาโมอินทนามามหาปาราอิติมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสิโนมตมานาอภิกรรมมภิกุนณสะรีติมวนาอุตานันจัตทิสังราชาคูเวรุตปัสสาสตินยค่ะนังอธิปติมหาราชาญาสจิสปุตตปิทัสสะพาโมอินทนามาอินทนามามหาปาราอิติมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสิโนมตมานาอภิกรรมมภิกุนณสะรีติมวนา ปริมาตรทิสังทัตตะโนทักขินีนาวิรุหะโกรปะชิมีนะวิรูปะโคกุเวรุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราสามันตจัตตุโรทิสสะจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสสะทันละทันจันทละมานาอนังสุวรรณิกาปิลวัตเตวิทิสัมมายาวิโนตัสอาคูวัจานิกาสาภามายาเกวเรลูเวเวรูพิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามสีโนจักินุเนนุเนนุนุจัก ปานาทูอ oh ja, ja ุปมนูจเตวสุตูจะมาตริจิตตเซนโนจักคันขภูนารุราชาชนุนสะภูอาคูปัญจสีโคเจวัปพ so ิมเพลุสุริวัชาสาเอเตจนิจราชนโนขันขปาสหาราชุพิโมตมนาอภิกามปิกุณักสัมปิิวนาอาตาคูนาภาษานาคาวิสาราสหคันชาคาการภรัสสะตระอาคูปยคาสหายาทิพยามุนาตตานาจะอาคูนาคายาสสีโนเอราวันนมมหานาคูสุปภคาสัมปิทิวนาดีนาคาราชิสหสหามติ ทิพทาธิชาปักกีวิสุทธาจักรคูเวหาเนียยะสาเตวนัมมณัปปตาจิตตาสุปนาอิติเสสนามะพยัญตานะคะรัชนมาสีสุปนาตคิมามาคะสิพุทโตธนหาหิวจหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสารนามากังสุพุทธชิตาวชิระหัตถินะสมุทังอสุรสิตาภาตารวสวรสิติอติมันตุยะสาสีโนคารกัญจามหาพิสมาอสุรนาวิน ตนวีนาสสวิปจิติสุจิติจักปหารทุนมุจิสหสถานจับปริปุตตานาักสเพเวโรจานามากาสันต์ตะวะาพาริเสนะหังหุมพรทมุปรกรมุงสมยุทธนิพพันเตภิคุณนสพิติงวานา อาปูจัตีวาปนวิจัตถิชฌวายุสัทคามงวัลุณาวัลุณาทีวาสโหมุจัญสะสัสสะหะมิตากรุณาคายิกาอาปูเทวาเยสะสินุทัสสิตัสสะคายสปีนันตะวันนิโนอิติมันตุจุติมันตุวนาวันตุเยสะสินุโมทามนาอภิกขโหมภิกขุนะสัมปติวนาวินุจัตถีวาสหารีจ่า ลสมาจัตุวิยะมัจันทสุปานิสาเทีวาจันทามาโคปุระคิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาโคปุระคิตานาคาตานิปุระคิตวาอาคูมัทวราหากาวาสุนังวาสโุเสโนสโคปะคาปุลินทัตุทัสเตตัสุากายาสเปนานันตวันนิโนยติมันโตชุติมันโตวนณาวัตโตยัสสินโนโมตามนาอะพิกามุพิกุนณสะพิติงวะนาอาทาคูสหะปูเทวา ฉลมกิศีขาริวะอาลินนาคาจารุชาจารุมาปุพาณิปสินุวะลุนัสหะทรพมาจอัจจุตตาจารเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวรีสีโนตัสสิติตาจระกายาสปีนานังตาวันนิโนอิติมันโตชูติมันโตวันนวันตุยาสตินุโมตามนาอภิกามุปิกุณัพปฏิทะนังสัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสุตตมกินาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาทะคูฮาระโยทีวาเอจัตโลติฮิตาวสิน ราคามหาราคาอาคูเทวายัสสินุทัสสิติตัสตาคายัสปีนันันตวณิโนเอติมันตุชุติมันตุวณนวันตุยัสสินุโมตมานาอาภิกกามุภิกุนัสปฏิทินวนาสุขะคารุมหาอารุณาอาคูเวนันนสัสหะอุตตะคายหาปัมุขะอาคูเทววิจักขนาสัตตมมะตาหาราคาชามิสกกาจายัสสินุทนานยังอาคาปชุนโยโยติสาภิวสติตัสสิติตัสตาคายัสปีนันันตวณิโนเอติมันตุชุติมันตุวณนวันตุยัสสินุโมตมานาอาภิกกามุภิกุนัสปฏิทินวนา เคมียาสุสิตายามะกันนักกายเจสัสสินุสัมพิทกามัสุจัจจุตินะมัจหาสะวานิมานารตินุอาคุอาทาคุประมิมิตจตัสอิเตตัตะกายสปินานาตะวันิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยาสสินุโมตมนาภิกขามภิกขุนัสปติงวันังสันนิติทิวานิกายยาสปินานาตะวันิโนนามาณยีนะอาคาชุงยีจานิติสกสหะปบุญทัะอุตตินะมานาสอกวังสกีมุนัตตะลังนาขังงทางวะัสิตาสิตังสุพมันปรามตุจะ อุตตะอิทิมาตุสหัสนาโกมาโลติโสจัสุปะขาสัมพิติมานาสหัสพมาลูกาณามาหามมาทิตติตติสุปปันโนโชติมันทุปิสมะคายุยัสสีโสทัสสสะอิสราอาคูปจิกยาวสวัติโนติสัจมานตุอาคาหาริตตุปริวาริตตุเตจัสสปีอภิกติสินิทติวิสภามกีมารสินาอภิกามิปสสะการหาสามันทียังเอตคาหัตาปันทัตอคินาปันธรรมทุโูสมัตตาปริวาริตา มาบูโมจิตาโกจินาอิติตตามหาเซโนคนหาเซนาอภิสยิปนินาธรรมะหจารสังขตะวันพีระวังนัทธบุสสะโกเมตถุตนายันตุสวิชุกุตตาโสปจุทาวติสังกุตุอัสยังวสีตันจัดสับพังอภิญญาะนาวิกิตวันัจจคุมาตตัวมัตยิสัทธาสาวกีศาสนาเนติมารสีนาอภิเกตาติวิชนัทธภิกขวูตีจาตัปมะกะลุงสุตตะวะพุทธศาสนางวิตลาหีปะการงนิสังลมในปีเฉย สภิวิชิตตักสังฆามาพยาคิตายสาสิโุโอทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะนิสุทธติอุทิศบิบโบสวดมรารสุตังสีวนาจารณานาปิฏฐานาจเรีวนาปูชาจปุชานียานาเอตมครามุตามะมัต

อาณาวัชชะนิกามานิเอตมะคารมุตตมะอารติวิริปปปัชะปมัจจสัญญโมอาปะมัตุจตัมมิสุเอตมะคารมุตตมะคารวจชะนิวัตุจัสรุนีจักตัญยุตตากลินัธธรรมะสักวะนางอตมะคารมุตมะขันทีเจสุวัจสตาสมานานันจทัสนะกลินัธธรรมะสักข้าอตมะคารมุตตมะตะปูจพะมัจจริยัจชะ อริยสัจจา,านะทัศน์นิพพานสัจฉิกริยาจาอตามมะครมุตตมะพุทธสาลกธรรมีหีจิตตังทัศน์กัปติอสุกรมวิรชังคีมาเอตมมะครมุตตมะเอตาสิตานิกตวานะสัพพะตมะปราชิตาสัพพันตสดจ,จิงขจันติจันติสัมมาครมุตตมะมติบทที่สิบสองทศูนย์รัตนปริตร ยังกิจจีวิตทางอิตวังคุลังวาสคีสุวายังรัตนปณิตานัตโนสะมังอาทิคถาคตินะเอตัมปีพุทธีรัตนปณิตังเอตตนะสะจีนะสุวตีโหตุขยังเวลาขังอมตะรัตนปนิตายัตถคณาสักยามุนีสมาหิตูนาตินะธรรมีนะสมาธิกิจจิอิตัมปีธรรมีรัตนปณิตาเอเตนะสะจีนะสุวตีหอนตุยัพุทธเสรษฐุปริวัตยิสุจิสมาธิมานัตติกัตตมหุสมาธินาตินะสมโมนะ วิชตีอิตัมปีธเมรัตนาปณิตาเอเตนะสัาเจนะสสวัตตีหุนตุยิสุปะสุคราอัตสตังปัสสะทาจัตตาลีอตานิยุคานิหุ่นตีตีทะคิเนยาสุขัสสะสาวกาเอติสุทินานิมหาภรานิเอตัมปีสังคีัตนาปณิตาเอเตนะสัาเจนะสสวัตตีหุนตุยิสุปยุตตาอามาสะันทีนะอิกานิโนโคตมัสานันบีตีปฏิปทาอามาตังวิไคหะ นมพพานิพุทธิบพพามานาเอตันปีสังเกตัณณปนิตาเอตินัสติเนสวัตถิโนตุกินันปุรานังน้มวังนัตถิสัมภาวะวิรัตตาจิตตายติเกภาวะสมิงทีพินัสพิชาอาวิลุนิฉันทานิพันติจีรายทะยปฏิปูเอตันปีสังเกตัณณปนิตาเอตินัสติเนสวัตถิหโหตุ บทที่13บสทสวดธรรมบทสหัสวอัตอาวชิตังสยุยาจจยังอิทราปชาอาตตันตัสสะปุตสันนิจังสันนัตจาริโนนีวะทีวนณคันขภูณารดสหหพมุนาชิตังอปปชิตังคาริยิราตถาลุปปัสชันตโนบทที่1 4บสทสวดเกตบุตสูตรประสิตามิตังตีนปะคะวตาชนตาปัสตาอรหัตตาสมัสปุตินะเอตัตุมหีมาอนุสวีนมาปรมะประยมาอิติกรายมาปะ ปิทาคาสัมปทานีนัมมาตคาหตุมานายะคาหนัมมาอาคาราวิตักกกนะตักเกนะมาทินนินิชนะนคติยามาพะเพาลุปะตายัมมาสามโนโนคารุยัตาตุมีอัตนาวะชะเนยตาอิมิธรรมาอาปุสลายามิธรรมาตวจายาติธรรมาอินุคราหิตาอิมิธรรมาสมัตตาสมัตินาอหิตายะทุกขายะสัมวัตติอัตค ตูมีหิอาปะเฮยตาเยธัตุมิหิอัตนาวะเจเนยะตาอิมิธรรมะอุสระอิมิธรรมะอนาวะเจอิมิธรรมะวินุปัสสนาอิมิธรรมะสมาทินนาหิตายะสุขายะสมัตติอัตตุมิหิอาปะสัมปชาวิหฤยะธาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปนิยสุอุปนิยติชีวิตธรรมะปมายุชรุปนิตัสสนสันติตานาเอตามพงมรณีปิฆมะโนอุณานิกายิราธาสุขาวะหานิ อุปนิยติชีวิตธรรมะหมายังชารูปนิตสัสสนสันติตานาเอตามพยมามารในปีขมโนโรกามิสางป่าชายหสีสันติปิโคยุตากายีนสังขามุวจายะอุทัดจิตสสะตังตัสสปิตาัสสาะสุขายะหุนติยังชีวมโนปปก,กาโรติปุลนาทมโมหะเวลคติธรรมะจาริงทมโมสุจินโนสุขามาวหาติอิสานิสังโสธรรมีสุจินเนตนคุดขติงขจันติธรรมะจารี สัพปีสังขาราอนิจจติยถัพปัญญายับสติอัจฉริมปินทติทุกีสัมมาโควิสุตธิยาสัพปีสังขาราตุขติยถัพปัญญายับสติอัจฉริมปินทติทุกีสัมมาโควิสุตธิยาสัพปีธรรมาอนินตติยถัพปัญญายับสติอัจฉริมปินทติทุกีสัมมาโควิสุตธิยาบทที่สิบหกปุสดณปันกัจชาดุปักกันธนามิกีทุติยังอาหุตักกีกะ อิตัธนายะมิทวีตังคาคเหยยะอปันนักขามาภูวิสรารนังยันติปัปัตตานิวนานิจัการามารุขัจีนยานิมนุษสาพิยัตชิตานีตังขูสรารนังขีมังนีตาสารามุตตามังนีตาสารมาขามัสสะพัทุขะปมุจจตยูจับพุทธจัทธรรมัจจสังขจัรารนังขาตูจัตาริอริยาสัจจานิสัมปัญญาเยปปสติทุกขงังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจอาทิกกรรมังอริยเาจอานาคิกังทุกขูปสัมมะคามินัง เอตังขุสันคีมังเ,เอตังสารนัมุตตามังเอตังสาร,รนัมมาคมาสะปะทุขะปัมุจติบทที่17บทสวดพระเะตกรัตคาถาอติตานาวาคามืมยะนาปฏีกังเขอนาคาตาบุคคลไม่ควรคำน,นึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาติดดีนัมปะเหน,นันตังอัปปันนันจะอนาคาตาสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันรับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปันปุนปันนันจอยูธรรมัน ตทัทธา,ทา,ทา,ทาวิปัสสติอาสาหีลังอาสังกุปปังตามวิธานะนุภูหายีบกบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงินไม่ควรแก่ในธรรมนั้นนั้นไดบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นน,น,นังนึงให้ผุดปวงตื่ออาเชวะกิจมาตัปังกูชนาะมรณะนนสวุวีเพื่อทำความเพียรในวันนี้แหละครับเราจะรู้ความต่างในวันพรุ่งน่าเหโนสังฆารันตินะมหาศีนีนั้นะมัจจุนาเพราะว่าความผิดเพกับมัจจุรับเพื่อมีชื่อนหญ่นั้นจะไม่มีเการตั้งลายเอวามาพิหาริมาตาปิง อาหูละะาเตมัตติตังตาเวปติกะตัตโตติสันตุอจิกติมุนิติปาโมนีผู้สะโงมยำเลบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขันตักรรมนและการคืนนั้นแล้ว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญในพระคารเาหนิเแล บทที icana, cents, ่18บทสวดเพิยรพะปัจวิคณะปฐาชราธรโมหิฉลังอนาคิโตละมีความแก่เป็นธรรมดาจะลบพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรโมหิพยาธิทิงอนาคิโตละมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลบพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้อนัะธมโมหิมรณงอนาคิิตละมีความตายเป็นธรรมดาจะลบพ้นความตาไปไม่ได้สเพหิเมปีเยหิมนาปีหินาภาววินาภาวู เราจะลาเว้เป็นต่างๆคือว่าเราจะองพัดภาคเจ้าของละของเจริญใจทั้งหลายทำวงกรรมสักดกมเหตุกรรมทายาทุกรรมายุนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารานุมีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัยยางกรรมคารรักสามีการยานนางว่าประกังว่าตัสสะทายาทุปวิสามิ เราทำกรรมอันน่ายว้เป็นบุหรีเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นั้สิบไปเอวังอัมหีหีอภินหามปัจจะวิกีขับพังตาต่างนายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันถือบทที่สิบเก้าบทสวดเทวดาอุโยชนัคกะาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจันิปทุกะพยปัตตาจันิพยาโสกปัตตาจันิปโสกาหุนตุสพีปิปานิโนเอตาวาตาจะอัมเยหีสัมปธรรมบุญนัสสัมปตังสพีทีวันโมตันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาธานาทัตานตุสัตยะสีลละคตุสัพพตาภาวนาพิรตาโหนตุขาชาตุเทวตาคตาสปีพุทธาพระปตาปเจกานันจยยปะระอรหันตานังจติเชนลคันพันตามิสัพสุ บทที่ยีบบทสุดเทปตาปฏิทานาคถาคันธรรมยาปฏิทาคนาโยปนามสียาเิปตาสติวิหารวาสีนีสุเปนนาเรปุทินาเรตหิงตหิงตาธรรมธาในนับปะวัตุปุชิตาสุทิงการุตินาพิขณามาติฤทิราชมานันนวมคาเะพิกคุสลามิกาธนาปฏิอุปสักกะกรรมาจัติสานิกามาจิอิสระสัปนะปุตตาสุสีตาปะวันตุติเจรพุชายเยปิจันตสัมภะวะสัเสตชะปตาภวปปาติกานิยานิแกนธรรมบวรังปติจติสปิปปิ ตุคษะกรโดนตุสังขยังยาตุจิลาสัทธังธรรมุธรรมธราจัปุคราสโคโกตุสมโควะอัทยาจหิตยาจอามีรักตุสัทธรมุสพีปิธรรมจริโนพุทิงสปปุเนยามะธรรมิอริปอริยปวิชิตติบุตที่ยีิบเอดบุตรสุพสภปิตนคาายุหันธรรมยังปิตตคาาโยมปนามสีบุญณสิตานิเกตัสสะยานานานิเกตานิมีเตสัจจะภาคิโนโหนตุสตานันตบ มานากคาเยปียาคุณวันตาจามัยหามาตาปิยทะย,ยุทินามจายทินาวะอนเนมานตวิริโนสันตาทินตันติโลกสมิงเตพุมมาจัตยุนิกาปจเเกจตุวุคาราสาสรันตาพระวาพาวิยาตังเยปันธิทานันมีอนโมทันตุตีสยาเยจีมังนปะปชานันติเทวเตสานิวัตทยุง มายาทินานะบุญญาณนะังอนโมทนาหีตุนาสปีสัตตาสัทธาองตัวเวลาสุขชีวินุเก็ตมาปัจจันจปปนตุตสสัสสิชนาตาสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สึบไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ขราพเจ้าได้ทําในมันนี้และแห่งบุญอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเราได้เป็นที่และผู้มีคุณมีมันดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นทุกที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไ,ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นการและมีเวทกันตั้งอยู่ในโลกขืนในปุ่มสามขืน 3, ในคำเนือสี่มีขันห้าและกันหนึ่งและขันสี่เ้่าติดอยู่ในภู่มงานและปุมม่นใหญ่สัตว์เราได้ซับกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ขอสัตว์เหล่านั้น พระเหตุคือนิมธนาบุญทั้งหลายที่ขับเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงยามมีเวรอยู่เปสุ่เสมอถือและจงถึงทางอันเกษมถือขอความอันดีของสัตว์เหล่นั้นจงสำเร็จถือยอนุภาพแห่งสัจจาธิฏฐาอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงแห่งการบูชาพัฒนาตายด้วยการเสด็จยายมุน พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าของให้พ้นจากทั่วไปทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางลูกทั้งทางธรรมขอตัวเทีธรรมดาทั้งหลายปูนนิมมตนาในการสูตรสติแยมมุนตะมะเหล่านี้เมื่อนิมมตนาและปูนโดยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งประลิพินานโดยโมเดนิที่สมเด็จพระยาณสังวรอัปปะวัลนิวิวิหันตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที ance, ่สามสิบสาขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานคุณภาพแห บุญคุณส่งขอรับเจ้าทั้งหลายกือจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพระบูรนิชส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาลบสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปวดจาระจายทั้งปวงปอดจับความทุกข์กาทุกใจจงสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในทั้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคด้านมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้านนักสรรเสริมบริวสมบัติมีดวงตาเห็นตาสำเร็จในการพิปิธสันติธรรมฐานแก่ปัญญาญาและจะดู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 ด